สวัสดีครับ ผมชื่อน้องไว้ครับ ผมชอบนอนในผ้าครับ ชอบนอนเหมือนคนครับ นอนอย่างนี้แหละ กลางคืนผมไม่หลับไม่นอนครับ กวนคนอย่างเดียว ดูครับ นอน นอนอย่างนี้เลย นอนเหมือนคนเลยจ้ะ อืม หน้าหนูสิจ๊ะ ยิ้มสิจ๊ะ จืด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 ยิ้มยิ้มแรงแรง จึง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  จึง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  แม่ ชอบนอนในผ้า ยิ้มยิ้ม อันแน่ สบายละสิท่า นอนในผ้าสบายเด้ ดึกดื้อดึกดื้อทำไมไม่ตื่น ฮะลูก เขาไม่ตื่นเหรอ มองกล้องใหญ่เลยครับ อันแน่ อันแน่ ต่อยกับผมไหม สวัสดีครับ หืม อะไรนะ หิว <laughs> จืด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 อะจึกหยุยหยุกหยุย มาโชว์ความสามารถหน่อยสิ มีความสามารถเลย แว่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 ครับ ตุ๊กแว่ตุ๊กแว่แว่ครับไอ้หยา ทำอะไรผมเนี่ย ทำอะไรผมครับ วักแน่ ตัวนี้เกือบโลแล้วครับ ซื้อมาหนึ่งเดือน ตับป๊บชื่อไอ้ไว้ ขี้ดื้อไง ขี้ดื้อ อืมอ้วนจุดจืดเลย จุดจืดเลย อืม เห็นไหม จืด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  จืดจืดจืดมองข้างอย่างเลยจืดจืดจืด จืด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  จะไปไหน จะไปไหนครับ ไปไหนอ่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ไว้ครับ จืดจืดบ๊ายบายจ้า จุ๊บ